มันถึงจะเห็นชัดดีเนาะเนี่ย ฝาผนังสีขาว เอ้ย นี่แหละหน้าขาว นี่นะคะเพื่อนๆ 1 ชั่วโมงผ่านไป เนาะ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า มาทำไม มาทำไม มาทำเซรั่มนะคะ เซรั่มบำรุงผิวให้หน้าขาวเนียนใส <laughs> ไม่ต้องซื้อนะคะ นี่แหละยายตาใช้ครีมอะไร ใช้ครีมอะไร นี่แหละ เซรั่มผลกุหลาบนะคะเพื่อนๆ มา ก่อนจะทำเนี่ยพาไปเก็บผลกุหลาบก่อนนะคะ พาไปดูต้นกุหลาบในสวนก่อนนะคะ นี่ มา นี่นะคะ ผลกุหลาบเพื่อนๆ เนาะ ยายพาไปเก็บวันนั้นนะคลิปที่แล้วนะ ตอนแรกว่าจะไม่ทำเซรั่มพอดี FC ขอมา ขอสูตรมา <laughs> ก็เลยต้องได้ทำเนาะ ตอนแรกว่าจะทำชาอย่างเดียว เพราะว่าเซรั่มยายมันยังมีอยู่มั่งแล้วเนาะ ปีที่แล้วยายเก็บในสวนบ้านยาย แล้วก็ไปเก็บกับเพื่อนด้วย ในสวนบ้านยายก็เยอะ แต่ว่าพอดีแฟนยายตัดทิ้งหมด ไม่ทันได้เก็บเขาก็ตัดทิ้ง ถ้าใครอยากรู้ว่าดอกมันจะเป็นสีขาว ก็เนี่ยตรงนี้แหละ ต้องดูคลิปเก่าๆยายเนาะ ตอนยายก็เคยถ่ายให้ดูบ่อยๆเนาะ ดอกมันจะเป็นสีขาว กุหลาบป่านะคะ กุหลาบธรรมดามันก็มีเหมือนกัน มีผลเหมือนกัน แต่ผลมันไม่เยอะเนาะ ถามว่านิ่มใช้ไม่ได้เหรอ นิ่มมันเละอะเพื่อนๆ เวลาเราไปทำชาน่ะ คือเห็นไหม เวลาทำชานี่เขาจะไม่ล้างน้ำนะ เนี่ย ตรงนี้ก็จะมีกุหลาบป่าผสมด้วยนะ ถ้าใครดูคลิปเก่าๆยายที่มันเป็นสีขาวนะ ที่มันเป็นสีขาวแล้วยายตัดออกแล้ว ปีนี้ตัดออกแล้ว เห็นไหมเนี่ย ต้นมันมาขึ้นเต็มเลยนี่ กุหลาบดื้อมาก ขึ้นดื้อมากเลยกุหลาบป่า เห็นไหมมันขึ้นมาต้นกุหลาบธรรมดายายมันจะตายแล้ว ปีทีนี้ยายตัดออกเกือบหมดเลย เห็นไหม พอตัดออกหมดทีนี้กุหลาบธรรมดามันก็เลยออกดอกใหม่ นี่นะคะ ที่ยายเก็บมาวันนั้น เดี๋ยวยายจะแบ่งทำเซรั่มครึ่งหนึ่ง แล้วจะไปทำชาครึ่งหนึ่ง เพราะมันเยอะ เซรั่มยายก็ทำไม่เยอะ เพราะว่าของเก่ายายยังมีอยู่ ว่าจะไม่ทำก็เลย เอ้า มาแบ่งมาทำนิดนึง มันต้องใช้เวลานานเนาะ เดี๋ยวยายจะมา เนี่ย ตัดจุกมันออกหน่อย ไปแบ่งทำเซรั่มเนาะ นี่นะคะ ตัดจุก ปีก่อนเนาะ ปีก่อนนู้นยายต้องมาแกะนี่ มา เดี๋ยวแกะให้ FC ดู เนี่ย ยายต้องมาแกะอย่างเงี้ย แกะเสร็จแล้วเอาเมล็ดออก นี่ ข้างในมันจะมีขนมีขลุยขลุยนะมันจะคันเพื่อนๆนี่ สมัยก่อนนะ ยายต้องทำแบบนี้ กว่าจะได้นะโอ้โหตอนหลังยายรู้แล้วยายไม่สนใจหรอกเนี่ยจะเอาไปปั่นทางนี้เลย จะเอาไปปั่นทางนี้เลย เนาะทำแยมก็เหมือนกันเนี่ย ต้องผ่าแล้วก็เอาออกแต่เดี๋ยวนี้ไม่หรอก เดี๋ยวนี้ยายจะ ตัดแค่จุก เนี่ย ตัดแค่จุกออกแล้วก็เดี๋ยว ไปล้างน้ำ ส่วนทำชาเดี๋ยวเอากระดาษเช็ดชู่มา เช็ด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 แล้วก็ เอาไปปั่นตากเลย เนาะ เห็นไหมเห็นเม็ดมันไหมเม็ดเยอะมากเลยแข็ง แข็งแข็งมากเลยเนี่ย แข็งเหมือนอะไรโอ้ยายบอกไม่ถูกแต่มันแข็งเหมือนเมล็ดผลไม้ทั่วไปนั่นแหละ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าแดดมันส่องเปล่าเดี๋ยวยายไปทำให้ดูในร่มเนาะ อย่างนี้มองเห็นชัดดี เนาะเนี่ยเพื่อนๆตัดจุกมันออก จุกมันจะมีขลุยนะ มีขลุยอยู่เห็นไหมเนี่ย เนาะ แล้วก็ผ่า นี่เมล็ดดูสิเมล็ดมันแข็งเหมือนเมล็ดผลไม้ทั่วไปนะปีก่อนๆยายโอ้โหทำอะไรทำชาทำแยมยายก็ต้องมานั่งแบบนี้ ทำชาก็แกะออกแบบนี้แล้วค่อยเอาไปตากโอ้ปีนี้ไม่เอาละจ้าปีนี้เปลี่ยนแผนใหม่ เนี่ยตัดแต่จุกเอาแต่จุกออก เอาแต่จุกออกนะคะ เนี่ย จะไปทำเซรั่ม ส่วนชายายก็จะไปปั่นเลยเดี๋ยวจะเอากระดาษเช็ดชู่มาเช็ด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  ไม่ล้างนะคะเดี๋ยวมันเปียก เปียกแล้วมันจะ แฉะมันจะนิ่ม ตากไม่แห้ง เนาะเห็นไหมที่ไม่เก็บเอา อันสุกเพราะว่ามันนิ่มเนี่ยนิ่มแบบนี้นี่ พอทำชาแล้วมันไม่แห้ง แต่อันนี้ยายเอาไปทำเซรั่มยายก็เลย เอาไปด้วย นี่นะคะ นี่เอาจุกมันออกหน่อยนึง ทำชาไม่เป็นไร ถามว่าเมล็ดมันขึ้นไหมยายเคยเอาไปแจก FC นะเคยเอาไปบ้าน เอาไปแจก FC หายเงียบเลย แสดงว่ามันไม่ขึ้นหรอกบ้านเราเนาะ กุหลาบธรรมดา กุหลาบธรรมดาบางทีมันก็มีผลนะแต่ว่ามีลูกนะแต่ลูกมันไม่เยอะกุหลาบธรรมดาที่กุหลาบที่บ้านเรานี่แหละแต่ว่าก็ ยังว่าแหละกุหลาบบ้านเรา เขาฉีดยาอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆกว่าจะได้โหมันใช้เวลามากเลยนะกว่าจะได้ FC มี FC บอกว่าให้ยายตาทำขายโอ้ ใหญ่กว่าจะได้นะมันไม่ใช่ เห็นไหมของไอ้พวกเซรั่มที่เขาขายแพงก็สงสัยเขาทำแบบนี้ละมั้ง เนี่ยกว่าจะได้กว่าที่ยายจะได้ แล้วก็เสร็จแล้วก็ต้องไปสกัดอีก 3-4 ชั่วโมงอ่ะเพื่อนๆมันใช้เวลา จริงๆยายทำ 2-3 ปีครั้งหนึ่งเพราะว่ายายไม่ค่อยได้ใช้ <laughs> จริงๆปีนี้ก็เหลืออยู่นะ แต่ว่า ทำให้ FC ดู ปีละครั้งแล้วทำนิดเดียวพอทำปีละนิดปีละนิดเพื่อที่จะได้ทำทุกปีไป เพื่อนๆยายเอาแค่นี้พอเพราะว่ายายไม่มีน้ำมันน้ำมันมีน้อยน้ำมันใช้น้ำมันมะกอกก็ได้ น้ำมันมะพร้าวก็ได้น้ำมันออยก็ได้ ยายมีน้ำมันมะพร้าวอยู่เนาะมีไม่เยอะยายก็เลยจะเอาแค่เนี้ย เนาะ เดี๋ยวเอาไปล้างไว้ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนเดี๋ยวทีนี้จะมาทำอันนี้จะเอาชิดชูมาถูถูถูพวกนี้ เนาะ เอาไว้ทำชาเนี่ย นะคะยายล้างเสร็จแล้วยายก็เอาไว้ให้มันสะเด็ดน้ำทีนี้ก็ เอามาปั่นนะคะ ก็อย่างที่ยายบอกจะใส่น้ำมัน น้ำมัน ออยน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมัน มะกอกก็ได้นะคะแล้วแต่อันนี้ยายจะใส่น้ำมันมะพร้าวนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเมื่อกี้มันเป็นก้อนแต่ยายไปอุ่นในน้ำ อุ่นเนาะ น้ำมันมะพร้าว ปั่นเข้าไป นี่นะคะ ได้แล้ว ยายจะมาเทน้ำมันใส่อีกน้ำมันมะพร้าว ยายไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำเนาะมีอยู่นิดเดียวน้ำมันมะพร้าวคอยดูว่าจะได้เยอะแค่ไหนเนาะเสียดายสกัดที่ใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงเปลืองไฟ <laughs> ต้องทำทีเยอะๆแต่ยายไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำเนาะ นี่นะคะยายจะเทน้ำมันใส่ลงไปอีก น้ำมันมะพร้าว ทีนี้ก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ หมักไว้อย่างนี้ คืนหนึ่ง หรือว่า 4-5 ชั่วโมงก็แล้วแต่เรานะคะ หมักไปอย่างเงี้ยเนี่ย แล้วค่อยเอามาสกัดเนาะเพื่อนๆดูก่อนยายว่าจะทำเย็นนี้หรือว่าจะหมักหรือว่าจะทำพรุ่งนี้ก็รอดูก่อนนะ ขวด โอ้ยเดี๋ยวเอาของเก่ามารวมอีกดีกว่าเหมือนปีที่แล้วเอาเซรั่มเก่ามารวมเดี๋ยวไปเอาเซรั่มเก่ามารวม รวมหรือไม่รวมดีเพื่อนๆนี่ไงเซรั่มเก่ายายนี่ของเก่า เหลืออยู่อีกขวดหนึ่ง อันนี้ที่ยายใช้แล้วดูดิ สวยไหม นี่นะคะอันนี้คือชานะคะ นี่ยายก็ จะเอาไปตากแดดนะคะโอ้ยตากแดดไม่มีแดดให้ตากหรอกตากไว้บนเตาอบนี่แหละ เนาะ นี่ นี่ เสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนี่แห้งแล้วเป็นอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าจะชงได้เลยนะคะเพื่อนๆก่อนที่จะชงเอามาแช่น้ำก่อนสักชั่วโมง2 ชั่วโมงให้มันนิ่มเพราะว่ามันแข็งเพื่อนๆ แช่น้ำก่อนสักชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วค่อยเอามาต้ม คือชาผลกุหลาบนะคะส่วนอันนี้เซรั่มส่วนอันนี้แยมนะคะนี่แยมคล้ายๆมะม่วงเลยรสชาติคล้ายมะม่วงเลย หอมก็คล้ายมะม่วง แยมยายก็จะทำแบบเนี้ยทำแบบนี้แล้วก็เอาไปต้ม ต้มเสร็จแล้วก็เอามากรองกรองเสร็จแล้วค่อยเอามาทำแยมเนาะ เนื้อมันมีนิดเดียวเองเม็ดเยอะเห็นไหม เนาะไปทีนี้ก็เดี๋ยวรอสกัดเซรั่มกันอย่างอื่นเสร็จเรียบร้อยแล้วปีนี้ไม่ได้ทำนะแยมเนาะ ทำแค่นี้พอ มาดูกันทีนี้มาทำการสกัด ยายเอาไว้ประมาณ5 ชั่วโมงเนาะเพื่อนๆจะเอาไว้คืนหนึ่งก็ได้ก็แล้วแต่เรานะคะอันนี้ แล้วแต่เรานะคะ นี่นะคะ อยากจะสกัดในน้ำอุ่น ไม่ให้น้ำไม่ให้เดือดนะคะ เนี่ยจะทำไว้อย่างเงี้ย น้ำอุ่นๆเนาะเดี๋ยวมาดูกัน 3-4 ชั่วโมงเลยแหละเพื่อนๆนี่นะคะเพื่อนๆ1 ชั่วโมงผ่านไป เนาะ สกัดเย็น อุ่นๆไปอย่างนี้นะไม่ใช่เย็นหรอกแต่ว่าไม่ให้น้ำมันเดือดนะแค่อุ่นๆเนาะ เอาไว้อย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เพื่อนๆ4 ชั่วโมงผ่านไป ยายพอแล้วแหละนี่ เนาะได้แล้วก็เอาไว้ให้มันเย็นเดี๋ยวค่อยมากรองกันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยมากรองนี่ 4 ชั่วโมงนะคะ ตุนไว้ในน้ำ น้ำนี้ถ้าแห้งก็เติมเอานะ แล้วพรุ่งนี้ค่อยมากรองกัน มายายจะทำการกรองนะคะเพื่อนๆ ยายจะกรองสองรอบเนาะ เพราะว่ามันมีขลุยๆ ด้วย มันจะทำให้คันเนาะ แต่ตอนแรกยายกรองอันนี้ก่อน แล้วค่อยกรองแบบ เขาเรียกอะไรนะ แบบชิดๆ อะนะ โอ้ย เรียกไม่ถูก <laughs> สวยไหม เสียงดังหน่อยนะคะ ยายล้างจาน อยากจะบอกว่าเข้มข้นมากเพื่อนๆ เพราะว่าเห็นไหม ผลกุหลาบยายตั้งเยอะ ยายใส่น้ำมันไปนิดเดียวเองเนาะ ถ้าเขาทำขายเขาใส่น้ำมันเยอะๆ มันก็ได้เยอะใช่ไหม ถ้าใส่น้ำมันไปผลกุหลาบแค่นี้ เราใส่น้ำมันไปสักลิตรหนึ่งหรือ 2 ลิตรเนี่ย มันก็ได้เยอะใช่ไหม อันนี้ยายใส่ไปนิดเดียวเอง เอาแบบข้นๆ เลย แบบว่ากุหลาบล้วนๆ เลยนะ เนาะ ดูเพื่อนๆ อันนี้ของเก่าปีที่แล้วนะคะ นี่ ดูข้นมากเลย เห็นไหม สีแตกต่างกันมากเลยเนาะ ยายจะกรองอีกรอบ จะเอาตัวนี้มากรอง ที่กรองกาแฟ มากรองอีกรอบ เพราะว่ามันมีขลุยๆ มันจะ บางคนแพ้มันจะคันเนาะ ต้องทำให้มันสะอาด ดูดิ ข้นมากเลยอะเพื่อนๆ เนาะ ต่างกันลิบลิ่วเลย นี่นะคะเพื่อนๆ ยายกรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้แค่นี้ อันนี้เป็นของเก่าด้วยนะคะ เนาะ เนี่ย แค่นี้ก็ปีหนึ่งก็ใช้ไม่หมดหรอกยายนะเนาะ ทำทีละน้อยๆ เผื่อปีหน้าจะได้ทำอีก ทำปีละครั้งเนาะ นี่เสร็จละเนาะ ปะ แค่นี้แหละนะ เข้มข้นกว่าปีที่แล้วนะ แค่นี้แหละ คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะเพื่อน มันต้องมาอย่างนี้ มันถึงจะเห็นชัดดีเนาะเนี่ย ฝาผนังสีขาว เฮ้ย นี่แหละหน้าขาว <laughs> ผ้าเดี๋ยวขอล้าง ขอล้างก่อน